ดีครับพ่อพี่น้องแฟนเพจแฟน ยูทูบ ทั้งหลายมื้อนี้กันที่พามาเบิงครับ นั่งโจโอเจเคดิโอได้นั่งเรียนไฮโร่บ่ได้นั่งเรียนไทย
อืม
นั่งขารองาน หันไปเบิงทางรถครับ จอด
เอ็นนี่อาจารย์
จอดเอียงเรียงรางงางอยู่ครับเพราะว่าผมมีงานเรียนครับ เขาแก่กระจักไปเซ่
เออ
เออ
อันนี้เด้นี่อันนี้เด้ อันนี้ก็หาซุ่มตะสาว
อันนี้
เออ
เออ
อยู่
อืม
มือได้สิได้ขายเนาะรถนี่ครับ อืม เบิ่งก็ครับผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเอาเด้อ ขายครับขาย ขายแล้วครับขายแล้วตกงานแล้วครับผมมีงานครับ
เอาลงมา เออ
อืมเขาครับผมมีกินอยู่อืม
อืม
เห็นปะ
คือคือ
อันนี้รถเจาะครับรถเจาะเคยเห็นบ่ครับนี่รถเจาะ
อืม
อืม
อืม ฮะ อันนี้รถมาครับนี่รถมานี่รถมา
นี่แต่ก่อนรถขนมาครับนี่
เอาไปแล้ว
เออ เอาจังไดก็เอาคำมาลำลาบ่ก็ได้อืม
ทำกับข้าวกินเหรอ
สำหรับคลิปนี้ครับจบไปเท่านี้นะครับอย่าลืม
อืม
กดไลค์
ฮะ
กดซับตะไคร้กดแชร์ให้หลายๆเด้อพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม